ชมคะเราจะจากห้องนี้ไปโดยไม่กล่าวถึง เรื่องของ สิ่งสำคัญที่อยู่ตรงข้างๆดิฉันนี้คือเสื้อเสื้อหยกจักรพรรดินะคะความเชื่อหลังความตายของทุกวัฒนธรรมนะคะเป็นสิ่งที่ทุกๆวัฒนธรรมมีความเชื่อหลังความตายและก็ปฏิบัติทำพิธีกรรมและก็จารีตประเพณีตามแต่ความเชื่อของท้องถิ่นนั้นๆนะคะเราอาจจะได้ยินการเก็บรักษาร่างกายของผู้เสียชีวิตหลังความตายในรูปแบบต่างๆเช่นอียิปต์นะคะก็ทำ Mummy และ Mummy เนี่ยก็จะแพร่หลายอยู่ในโซนเอ่อนอกจากอียิปต์แล้วทางยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอีทรัสกันโรมันก็จะจะมีการทำ Mummy เหมือนกันแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้แพร่หลายนี้เราต้องทราบก่อนว่าไอ้ชีวิตหลังความตายในความเชื่อของวัฒนธรรมจีนนะก็เชื่อว่าหยก ก็จะทำ Mummy เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีหยก ปูทับ ร่างของของผู้เสียชีวิตนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยเสื้อหยกจักรพรรดิเนี่ยค้นพบในสุสานของจินซีฮ่องเต้ซึ่งอยู่ในซีอานนะตอนนั้นที่ทางรัฐบาลจีนขุดค้นพบเนี่ยอยู่ประมาณเราอยู่ประมาณสองปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะดิฉันก็ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ ก็ก็ได้ยินเรื่องนี้มาแล้วก็จนกระทั่งพอโตมา ดิฉันได้มีโอกาสไป ไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปทำงานร่วมกับนักวิจัยชาวฝรั่งเศสที่สุสานจินซีฮ่องเต้ที่ในซีอานอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะคะก็ได้เห็นว่าอ๋อวัฒนธรรมของการ เก็บรักษาร่างกายของผู้เสียชีวิตหลังความตายและความเชื่อนั้นก็คือหยก ที่ผูกพันกับวัฒนธรรมจีนมานานในพิธีตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายนั้นก็คือสุดท้ายแล้วหยกก็ยังเป็นของมงคลที่ชาวจีนนะคะ พาลงไปด้วยนะคะในหลุมฝังศพของของชาวจีนที่มีฐานะนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับจักรพรรดิลงมาถึงเชื้อพระวงศ์แล้วก็อาจจะเป็นเสนาอำมาตย์ที่รับใช้ใกล้ชิดนะคะหรือเป็นชนชั้นสูงก็จะมีกำลังที่จะ จ่ายหรือทำพิธีศพให้สมเกียรติในของแต่ละครอบครัวนะคะที่นี่ มีหยก เสื้อหยกที่เป็นหยกสีออกน้ำตาล นะคะซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในมณฑลแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ชี้วัดไปแต่จะทำให้ท่านได้เห็นว่าการที่ความเชื่อหลังความตายของคนจีนนั้นจะต้อง ใช้หยกเป็นเครื่องส่ง วิญญาณนะคะหรือปกปักรักษาร่างกายของผู้เสียชีวิตในขณะเดียวกันนะคะในหลุมฝังศพก็จะมีเครื่องใช้ไม้สอยในในแบบเดียวกับของจินซีฮ่องเต้ที่เราเห็นที่ซีอานเลยค่ะก็จะมีเครื่องใช้ไม้สอยราชรถต่างๆซึ่งที่นี่เรามีเก็บไว้อีกห้องหนึ่งนะคะ งั้นตรงนี้อาจารย์เอ๋อยากให้ชมกล้องแพนให้ดูได้เห็นชิ้นเสื้อหยกนะคะที่เคยอยู่ในหลุมฝังศพมาแล้วก็เรานำออกมา บูรณะซ่อมแซมและทำให้อยู่ในสภาพที่สามารถให้ เยาวชนรุ่นหลังได้เข้าชมได้นะคะเห็นอย่างใกล้ชิดเราจะเห็นหยกนะคะที่ตัดมาแล้วก็มาร้อยกันด้วย ลวดทองแดงนะคะเป็นแผ่นเล็กๆแล้วก็มาต่อกันด้วยลวดทองแดง แล้วก็ในหลุมฝังศพเดียวกันนั้นก็จะมีเครื่องใช้ที่ที่เขามีความเชื่อว่าเพื่อส่งให้ผู้ตายได้นำไปใช้ในในอีกภพหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันอีกด้านหนึ่งค่ะ ในอีกด้านหนึ่งนะคะเราจะมีที่จะเห็นวางอยู่สีขาวนะเป็นหน้ากากนะคะบางครั้งก็จะมีศพที่ที่จะไม่ได้คลุมทั้งตัวแต่จะใช้เฉพาะหน้าเฉยๆก็จะเป็นชิ้นของหยกตัด เป็นรูปหน้าแล้วก็ครอบหน้าศพไปอีกทีซึ่งวัฒนธรรมแบบนี้เราจะเห็นในหลายๆที่นะคะแม้กระทั่งในกัมพูชาหรือว่า ในประเทศไทยเองสมัยอยุธยานะคะเวลาที่เชื้อพระวงศ์หรือเจ้านายชั้นสูงเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีการทำหน้ากากที่จะวางอยู่บนหน้าของพระศพอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะจะจะทำพิธีอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในหน้ากากในแบบของวัฒนธรรมจีนที่ใช้หยกขาว ค่ะเป็นตัวบัง ในความเชื่อหลังความตายของชาวจีนนะคะเนื่องจากเป็นวัฒนธรรมที่ฝังศพลงไปในพื้นดินไม่ใช่การเผานะคะก็เลยจะต้องมีการ ฝังเครื่องของใช้ต่างๆแล้วแต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นจะต้องการส่งอะไรลงไปให้ให้ผู้ตายได้ได้เอาไปใช้ในในสัมปรายภพเนี่ยนะคะที่เราพบส่วนมากเลยก็จะเป็นเช่น สัตว์ ที่เป็นเหมือนเฝ้าสุสานนะคะสัตว์ที่เฝ้า จะเป็นสัตว์ในเทพนิยายหรือสัตว์เป็นไอเดียที่ชาวจีนคิดขึ้นมานะคะเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาดูขึงขังนะคะแล้วก็จะถูกฝังลงไปในหลุมฝังศพด้วยนะคะหรือจะเป็นอันนี้เราจะเห็นบ่อยใน วัฒนธรรมของอียิปต์นะอียิปต์จะมีคนโทแบบนี้ ที่ฝังลงไปในหลุมฝังศพแต่ชาวอียิปต์นะเนื่องจากว่า Mummy ของอียิปต์นั้นเขาจะต้อง เอาล้วงเอาอวัยวะภายในก่อนที่จะทำ Mummy เพราะนั้นก็จะมีโถที่บรรจุอวัยวะภายในของศพ ฝังลงไปในหลุมฝังศพด้วยนะคะอันนี้ของชาวจีนก็จะมีภาชนะแบบหนึ่งนะคะรูปร่างประมาณแบบนี้ที่จะพบในหลุมฝังศพตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้เป็นต้นมานะคะก็จะ เราประเมินกันว่าจะเป็นลักษณะ วัฒนธรรมคล้ายๆกับการทำ Mummy ของอียิปต์คือใช้เครื่องภายในที่จะต้องมาใส่ ใส่คนโทแยกไว้ต่างหากนะก็จะเป็นลักษณะคนโทฝาปิดที่พบอยู่ในสุสานด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่เราพบบ่อยในสุสานนะคะของของชาวจีนคือ รถเทียมม้า นะคะที่ข้างหลังมีมีเทียมที่นั่งแล้วก็มีคนขับแบบนี้เราจะพบเยอะมากในในสุสานถือเป็นถือเป็นความเชื่อของชาวจีนที่ว่าเขาจะต้องให้ พาหนะ สำหรับวิญญาณที่จะไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรเนี่ยก็เป็นความเชื่อเพราะนั้นเราก็เลยจะเห็นอย่างเงี้ยบ่อยมากทุกๆสุสานเลยที่ที่มีการทำ Mummy แล้วก็ฝังไว้นะคะก็จะเป็นรถม้า สัตว์ต่างๆนะคะถ้ายิ่งใหญ่ขึ้นไปตำแหน่งใหญ่ๆขึ้นไปเป็นขุนศึกหรือถ้าเป็นจักรพรรดิก็เหมือนจินซีฮ่องเต้คือเรียกว่าเป็น เป็นวังทั้งวังเลย เป็นกองทัพทั้งกองทัพเลยที่ทำลงมานะคะเพราะนั้นความเชื่อหลังความตายเป็นสิ่งที่ วัฒนธรรมต่างๆแสดงออกซึ่งความเป็นมนุษย์ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินก็ยังมีคอลเลกชันส่วนนี้ให้ชมกันแม้ว่าจะเป็นไม่ไม่ใช่คอลเลกชันที่ใหญ่มากถ้าเทียบกับ สิ่งอื่นๆที่ดิฉันได้บรรยายมาหลายคลิปแล้วนะคะแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าวาระสุดท้ายของชีวิตก็คือมีแค่นี้นะคะคนเราก็ จะต้อง ตายลงไปแล้วก็ความเชื่อหลังความตายก็ยังถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของมนุษย์
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ